จะเข้าไหมไม่เข้าก็ออก escalator f i l a m e น t ตดูบลีมไหมไม่เข้าก็ออกไอฮาทาวอาวิดีโอนอเอ็นทูเทิรแชัน hi f u c k n สวัสดีค่ะพเพื่อนๆมาเจอกับสับไพสยนอเว์บป,ป,ป้าป้าเป็นย่านะคะพูดผิดพูดถูกอีกแล้วนะคะต้องมาทักทายเจอกันบ่อยๆเนาะนั่นแหละข่าววันนี้ป้าย่านะที่ทํางานนะคะที่เทศบาลเนาะ,เ,นะเขาพาไปกินเลี้ยงนะคะแล้วก็ไปกินกันทั้งแผนกเลยแผนกที่ป้าย่าอยู่เนี่ยแผนกทําความสะอาดเนี่ยขึ้นอยู่กับแผนกพรานออเทคนิคนะคะก็คือพวกช่างช่างก่อสร้างาช่างซ่อมบํารุงพวก ทุกอย่างเกี่ยวกับเทคนิคช่างอะไรพวกนี้ค่ะเนาะแล้วก็พวกออกแบบอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะนะไปกันทั้งแผนกเลยประมาณ30กว่าคนได้โอเยอะเหมือนกันนะคะ30ได้ไง50คนได้นะคะ50ได้นั่นแหละไปะยากก็เลยได้กลับมาเร็วนะคะพอกลับมาก็โอเหนื่อยเหมือนกันนะคะเพราะว่าจะมาแชร์นะคะมาเล่าเกี่ยวกับสถานการณ์การติดเชื้อช่วงนี้นะคะว่าเป็นยังไงบ้าง มีคนติดเยอะไหมอะไรอย่างนี้นะคะที่ที่ว่าติดเยอะอ๋อไปะยาะจะบอกว่าว่าเหตุที่เหตุที่นอร์เวย์เ,อเยอะแล้วนะคะตอนนี้คนติดโควิดน่ะเยอะกว่าเหตอีกนะคะไะยาเดาเอาอะนะเพราะว่าเคยเห็นเพื่อน,อน,อนใน Facebook นะคะที่อยู่นอร์เวย์ด้วยกันเนี่ยโพสมาไม่รอดวันนี้คุณไม่ได้ไปต่อวันนั้นมาคนนี้โพสเนาะติดกันเยอะมากนะคะ,ะเฉพาะคนไทยในนอร์เวย์เนี่ย ที่ปยาเห็นเนี่ยติดเยอะมากผุดกันโพสเป็นว่าเล่นเลยนะคะปะยาก็รอรอนะคะแล้วลุงแกก็บอกว่าเออเราก็คงต้องติดกับเขานั่นแหละแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่อะไรเนี้ย่ะแล้วเพื่อนร่วมงานก็บอกเออมันก็ต้องติดทุกคนแหละแต่เมื่อไหร่เราก็ไม่อยากติดใช่ไหมคะพอปู่ติดไปแล้วไม่มีอาการอะไรนะคะแม่ย่าไม่ติดนะอยู่บ้านเดียวกันก็ไม่ติดนะคะแล้วครอบครัวน้องสาว ที่อยู่บนเขาติดไปครอบครัวทั้งครอบครัวเลยสามคนพ่อแม่ลูกแล้วก็ครอบครัวตัวเล็กคนโป,ปรดปิยาก็ไม่ติดเลยสักคนนั่นแหละวันปะยาก็ยังไม่ติดเลยสักคนนะคะแล้วปะยาก็จะมาเล่าว,ว่าทําไมที่เมืองอื่นๆนะข่าวนะคะข่าวที่นอร์เวย์นะคะเขา,อเะะขาบอกว่าการติดเชื้อลดลงนะคะแต่คือมีผู้เข้ารักษาในโรงพยาบาลเนี่ยลดลงนะคะเพราะอะไรมันการติดเนี่ยเยอะอยู่แล้วคะ่ะมันมันไม่ลดลงหรอก มันหมายถึงว่าคนจํานวนคนติดเชื้อไม่ลดลงแล้วคะ่ะแต่ว่าคนน่ะไม่ไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรก็มันหายเองได้เขาก็เลยไม่รักษาแล้วนอกจากคนจะเป็นเยอะจริงๆก็ต้องใช้ออกซิเจนต้องอะไรอย่างเงี้ยเขาถึงจะส่งตัวไปโรงพยาบาลนะคะอย่างเมืองทิพย์ยาอยู่อ่าบ้านพักคนชราอย่างเงี้ยก็ติดเยอะนะคะติดเยอะแต่คนที่ติดติดอยู่ข้างนอกนอกบ้านเอ้นอกนอกสถาน ดูแลของอนามัยอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่บ้านดูแลตัวเองนะคะถ้าไม่ดีถึงจะเรียกรถพยาบาลมารับไปโรงพยาบาลนะคะนั่นแหละแล้วคนที่ทํางานปยายาติดกันเกือบหมดแล้วนะคะเพื่อนร่วมงานปยายาเหลือแต่ทีมปะญยาจะทํางานเป็นทีมนะคะทีมหนึ่งทีมสองทีมสามเงี้ยทีมหนึ่งไปแล้วทั้งทีมนะคะทีมสองย่างทีมสามอย่างเงี้ยปยาาก็จะไปทุกทีมเลยเพราะว่าปยายาเป็นวีคานะคะไปทุกทีม ใครว่างใครป่วยไปะยาไปนะคะนั่นแหละแล้วก็พอป่วยเขาให้ทํายังไงทําไมคนถึงไม่ไปรักษาที่โรงพยาบาลทําไมถึงอมีคนโทรเข้าทาไมถึง <c oughs> นะปิดไปเลยทําไมทําไมจํานวนคนรักษาที่พยาบาลถึงลดลงเพราะว่าอะไรพอเป็นเขาเขาไม่ไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้วอย่างที่ปะยะบาบอกแล้ว คนที่เป็นล่ะเขาให้ทํำยังไงพยาถามถามเพื่อนๆหลายๆข้อมูลนะคะที่เทศบาลอื่นที่เมืองอื่นเงี้ยก็เหมือนกันนะคะเพราะว่าเป็นนโยบายเดียวกันของรัฐบาลเนาะคือเมื่อคุณเป็นโควิดแล้วนะคะคุณสามารถหยุดงานได้4วันนะคะคุณก็ดูแลตัวเองอยู่ที่บ้าน4วันวันที่5คุณก็ตรวจนะคะถ้าคุณหายคุณก็กลับไปทํางานได้เลยถ้าคุณยังไม่หายคุณก็สามารถอยู่ต่อได้จนคุณมีผลเป็นนก g a t i v e นั่นแหละถึงจะกลับไปอยู่บ้านได้ นั่นแหละค่ะป้ายาก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าที่นอร์เวย์สถานการณ์เขาไม่เก็บตัวเลขแล้วนะคะว่าติดกีค่คนหายกี่คนไม่ไม่เก็บแล้วค่ะคือเปิดแล้วตามอําเภอใจเลยเธอจะเปิดเธอเธอ,เธอจะติดหรือไม่ติดก็ไม่ได้สนใจแล้วนะคะก็ทุกคนเขาบอกว่าทุกคนต้องติดแต่ว่า ไม่อยากติดนะคะทางนี้นะั้นเราก็ไม่อยากติดอยู่แล้วอะแต่เราก็ต้องระวังตัวเองไปะย่าไปทํางานทาความสะอาดอย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้ผ้าปิดจมูกตลอดแล้วไาย่าจะแพรผ้าปิดจมูกนะคะน้ำมูกไหลตลอดเลยแล้วก็ใส่อะไรอะแว้นตาใส่แว่นตาอ่อแว้นแว้น,แว,นแว้นตาโปร่งนะคะนั่นแหละแล้วก็ใส่แมสนะคะใส่ถุงมือใส่อะไรให้พร้อมนะคะแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่ให้เราไปทําความสะอาดห้องคนที่ป่วยนะคะเขาจะทําเองนะคะพยาบาลหรือว่าคนที่ดูแลเขาจะคนดูแลผู้ช่วยพยาบาลนะคะเขาจะทาเองนะคะเราก็ไปทําเฉพาะปกติคนที่ที่ไม่ติดแค่นั้นเองนะคะฉะนั้นที่นอร์เวย์สถานการณ์ก็ยังน่ากลัวอยู่แต่ว่า ตัวนี้ไวรัสตัวนี้ก็อาจจะไม่ดีไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ดีไม่ไม่รุนแรงสามารถรักษาตัวเองได้ที่บ้านนะคะใครเป็นก็หยุดไปแล้วค่อยกลับไปทํางานอย่างเงี้ยค่ะนะนโยบายของเขาทีนอเวก็เลยไม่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 น่าเป็นห่วงแต่ว่าเขาบอกว่ายอดรวมๆแล้วของทางยุโรปเนี่ยเยอะมากนะคะติดเยอะมากเหมือนกันนะคะนั่นแหละฉะนั้นใครที่สงสัยว่านอร์เวย น่ากลัวไหมอะไรไหมป้ายะว่ามันก็แล้วแต่เมืองเนาะเมืองอื่นเขาเรียบร้อยแล้วแต่เมืองป้ายะเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มติดกันนะคะหลายๆคนติดนะโอเคค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้มาเร็วไปเร็วและก็อยากจะมาเล่าให้ฟังแค่นั้นเองว่าสถานการณ์เป็นยังไงนะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะฮาเดปราและสมินเดี๋ยว,ยวบอกว่าจะไปแล้วอยู่เราอยู่จนจนป้ายะพูดจบอ่ะเหนื่อย ไปคะ่ะทุกคนตามปะยาไปกินเลี้ยงด้วยกันคะ่ะที่ทำงานนะคะพาไปกินเลี้ยงทุกปีนะคะแต่ก็เว้นมา3ปีได้แล้วคะ่ะปีนี้ก็เลื่อนมาจากปีใหม่นะคะได้มากินช่วงของเดือนมีนาคะ่ะ <Okay. S 1> ก็ยังดีนะคะที่ยังได้ฉลองปีใหม่กันอยู่ s <S ก็ไปกินที่โรงแรมบนเขาเหมือนเดิมคะ่ะตามปะ่ามาเลยนะคะมาดูบรรยากาศข้างบนคะ่ะปีนี้หิมะไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ Luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so <resurfaced> much love to give. Something's telling me <guell> it's right. When when you me me, it's useful. Yeah, yeah, yeah. พิเศษแสวแกเล่นนะคะคนพี่ไม้นี่ฮายฮาช่วงรอ เวลานะคะก็มาเดินดูของที่ร้านค้าที่โรงแรมก่อนค่ะส่วนใหญ่แล้วของก็จะเป็นพวกกันหนาวนะคะอุปกรณ์ตกแต่งบ้านนะคะก็ราคาค่อนข้างสูงเหมือนกันค่ะ Yeah, alright. Don't wanna show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. I can let you know that you my boy. Don't wanna show me a together. it don't matter if it rains. I will love you every day. As long as you're in my arms, boy. Don't wanna show me now. คนที่ติดตามระรับชมนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคะ่ะสวัสดีค่ะฮาเดบราและสมเมน